ไปเที่ยวสโนว์ด้วยกันค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังขับรถขึ้นเขานะคะ หิมะกำลังตกเลยค่ะ ถนนค่อนข้างแคบ ขับรถค่อนข้างยากนะคะ ต้องระมัดระวังค่ะ ช่วงที่หิมะกำลังตกนี่ขับรถยากมากเลยนะคะ ถนนมันลื่นค่ะ วิไปพักโรงแรมบนเขา2วันนะคะ พาอาทิน่าไปเที่ยวหิมะค่ะ ราคาโรงแรมแต่ละราคาก็จะแตกต่างกันนะคะ โรงแรมบนเขาเยอะมากเลยค่ะ คนที่อยู่ประเทศเมืองหนาว เจอหิมะบ่อยๆ ก็จะชินตานะคะ แต่สำหรับวิแล้ว วิไม่ได้อยู่บนเขาที่มีหิมะแบบนี้นะคะ เราต้องขับรถมาไกล 4-5 ชั่วโมงเลยนะคะ ตัววิเองไม่ได้เจอหิมะแบบนี้ทุกปีนะคะ 2-3 ปีจะได้เจอหิมะทีค่ะ หิมะที่ออสเตรเลียจะมีที่เมลเบิร์นแล้วก็ซิดนีย์นะคะ คนที่อยู่รัฐอื่นๆ สภาพอากาศก็จะแตกต่างกันไปค่ะ วิใช้ชีวิตอยู่ที่ซิดนีย์แล้วก็เมลเบิร์น แต่การมาเจอหิมะแบบนี้ มันก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นตลอดเลยนะคะ เพราะว่าวิไม่ได้อยู่ใกล้ภูเขาที่มีหิมะนะคะ นานๆทีเราจะได้มาค่ะ ก็เลยทำให้เราตื่นเต้น ขอแค่ได้มาเดินบนหิมะ ได้มาสัมผัสหิมะ วิก็ดีใจแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องเล่นเครื่องเล่น หรือว่าต้องทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ เพราะว่าการทำกิจกรรมเราต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นค่ะ วิเลยอยากเก็บภาพความทรงจำดีๆนี้ไว้ ไว้ให้อาทิน่าดูตอนโตนะคะ ว่าครั้งหนึ่งพ่อกับแม่พาเขามาเที่ยวหิมะที่เมลเบิร์นค่ะ แต่ละสถานที่วิวและบรรยากาศก็จะแตกต่างกันนะคะ แต่กิจกรรมก็จะมีให้เล่นเหมือนๆกันค่ะ นี่เป็นการเจอหิมะครั้งแรกของอาทิน่าเลยนะคะ นางดีใจมาตลอดทางเลยนะคะ เห็นหิมะตั้งแต่ขึ้นเขามาเลยค่ะ วิเองเติบโตในเมืองร้อน ไม่เคยได้เจอหิมะเลย วิก็เพิ่งจะได้มาเจอตอนที่วิมาเรียนที่ซิดนีย์ นี่เป็นรอบที่ 3 ที่วิได้มาสัมผัสสโนว์ในรอบหลายสิบปีค่ะ คืนนี้เราจะนอนพักกันที่นี่นะคะ วิไม่ได้สปอนนะคะ ที่โรงแรมนี้เขาดีนะคะ เขามีร้านอาหารในตัวค่ะ เราไม่ต้องเดินออกไปท้าลมหนาวเพื่อที่จะไปหาร้านอาหารไกลๆ แถมได้นอนสัมผัสหิมะแบบใกล้ชิดด้วยนะคะ เจ้าของโรงแรมใจดีมากเลยค่ะ เขามาช่วยขับรถขึ้นเขาให้นะคะ จนถึงห้องพักเลยค่ะ เพราะว่าพวกวิมาเราไม่ได้เอาโซ่มาด้วยค่ะ ปกติคนจะมาเที่ยวสโนว์ต้องมีโซ่ติดรถด้วยนะคะ เพราะว่าถนนลื่นมากเลยค่ะ โรงแรมด้านหน้าเราฝั่งโน้น ราคาแพงมากเลยนะคะ 2-3 พันต่อคืนเลยค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็ใช่ย่อยค่ะ ราคาสูงมาก
Right there, right there, right there. Wow.
<laughs> It's okay, look.
It's okay.
จีน่าคะหนาวไหมลูกเอ๊ะหนาวไหมคะ หนาวไหมคะ Cold?
Yeah, cold, very cold.
You want?
Yeah.
Wait.
No.
I think that we this one here.
ค่ะค่ะค่ะเด็ดค่ะ
This
หนาว Daddy.
Yeah. Oh, yeah.
Take out, take out, take the pink one out ค่ะ
Go, go, officer, we do in dog. Go, go. Here.
โรงแรมที่เราพักคือฝั่งนี้นะคะ ราคาพอสู้ไหวค่ะ เราอยู่ใกล้ๆกระเช้าเลยนะคะ แต่เขายังไม่เปิดให้เล่นนะคะ เขาจะเปิดวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ แต่พวกเรามาคือวันพุธค่ะ เราก็เลยไม่ได้มีกิจกรรมอะไรให้ทำ กระเช้าบนภูเขานี้มีหลายจุดมากเลยนะคะ วิกำลังจะพาเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาค่ะ ฝั่งนี้ราคาโรงแรมก็จะค่อนข้างแพงหน่อยนะคะ เดี๋ยววิจะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศรอบๆด้วยกันค่ะ วิอาจจะเดินไม่หมดนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวมาก วิสงสารอาทิน่าค่ะ ที่นี่ยังมีกิจกรรมแบบวันเดียวไปกลับด้วยนะคะ วิเจอพี่คนไทยสองกลุ่มนะคะ วันนี้มากับทัวร์พี่คนไทยนะคะ บางกลุ่มก็มาแบบพักที่นี่ บางกลุ่มก็มาแบบไปกลับวันเดียวค่ะ ใครที่ไม่มีรถส่วนตัวมา เขามีรถบัสมาส่งถึงข้างบนด้วยนะคะ ลอง search หาข้อมูลกันได้ค่ะ หรือจะมากับทัวร์พี่คนไทยก็ดีมากเลยนะคะ ข้างบนนี้เขายังมีร้านขายของชำด้วยนะคะ วิเห็นคนถือมาแวะๆวิแวะไปดูแล้วนะคะ ราคาของค่อนข้างแพงค่ะ แนะนำให้ทุกคนเตรียมของกินมาเองน่าจะดีกว่านะคะ อีกอย่างโซ่ที่ต้องใช้คล้องล้อรถควรเตรียมมาเองนะคะ อย่ามาพึ่งบ่อหน้าเหมือนวินะคะ เพราะวิคิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนซิดนีย์ ซิดนีย์วิไปเที่ยวสองครั้ง เขามีให้เช่าเต็มถนนเลยค่ะ แต่ที่เมลเบิร์นไม่มีนะคะ ร้านขายก็ไม่มีค่ะ ไม่งั้นก็จะต้องโทรตามเจ้าของโรงแรมลงไปรับเราข้างล่างแบบวิเนี่ยแหละค่ะ บรรยากาศหลังหิมะหยุดตกนะคะ พระอาทิตย์ก็จะเริ่มตกดินแล้วค่ะ วิวสวยมากเลยนะคะ พนักงานก็จะเริ่มทำงานกันแล้วนะคะ เพราะว่าจะต้องเตรียมต้อนรับคนที่จะมาเที่ยววันศุกร์เสาร์อาทิตย์กันค่ะ มองดีๆ เหมือนเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยนะคะ คือมันใหญ่มาก กว้างมากเลยค่ะ ถ้าถามวิระหว่างซิดนีย์กับเมลเบิร์นที่ไหนสวยกว่า ความสวยมันแตกต่างกันค่ะ มันได้อารมณ์คนละแบบ ด้วยความที่วิไปเที่ยวหิมะซิดนีย์วิพักด้านล่างนะคะ วิไม่ได้มาพักข้างบนภูเขาแบบนี้ เพราะราคามันแพงมากเลยค่ะ แต่ปีนี้เป็นรางวัลปลอบใจของพ่อบ้านที่เราจะต้องย้ายกลับซิดนีย์นะคะ ถ้ามีโอกาสวิก็อยากกลับมาเที่ยวที่นี่อีกครั้งนะคะ วิชอบบรรยากาศมากเลยค่ะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ คนคงจะเยอะน่าดู ตามทางเดินที่เราเดินผ่านที่มีหิมะ ก็คงจะเต็มไปด้วยเด็กๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราได้มาดูบรรยากาศแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นห้องพักเป็นโรงแรมทั้งหมดเลยนะคะ ร้านอาหารและบาร์เขาจะเปิดช่วงค่ำกันนะคะ 5 ถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ คนที่มาก่อนเวลาวิแนะนำให้เตรียมอาหารมาทานเองนะคะ ร้านคาเฟ่เองเขาก็มีเวลาเปิดปิดนะคะ เขาไม่ได้เปิดทั้งวันค่ะ ถ้าไม่เตรียมอะไรมาเหมือนวิเลย คงต้องไปฝากท้องที่ร้านขายของชำ ไม่พ้นขนมปังกับชีสค่ะ แต่ราคาเราซื้อพิซซ่าได้เป็นถาดเลยนะคะ แต่ก็เข้าใจเขาละค่ะ กว่าเขาจะขนขึ้นมาบนเขาได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่วิเดินเดินอยู่เนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ หิวค่ะ แต่มันไม่มีร้านอาหารไหนเปิดเลย เพราะเขาเปิดปิดเป็นเวลาค่ะ วิก็เอาความสะดวกสบายของซิดนีย์มาเปรียบกับเมลเบิร์น มันก็ไม่ได้นะคะ เพราะที่เที่ยวแต่ละสถานที่มันไม่เหมือนกันค่ะ ที่ซิดนีย์เขามีให้กินตลอดค่ะ มีร้านคาเฟ่เยอะมาก เอาเป็นว่าเก็บไว้เป็นบทเรียนนะคะ ว่าถ้ามาที่นี่ต้องเตรียมเครื่องดื่มของกินมาเยอะๆ กินไม่หมดดีกว่าไม่มีของกินค่ะ พี่ๆคนอื่นไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ แต่นิสัยวิเวลาไปเที่ยวที่ไหน วิไม่ชอบหอบของเยอะๆค่ะ วิชอบไปซื้อข้างหน้า ไปกินข้างหน้า หาของกินง่ายๆ พออิ่ม แล้วก็จะได้ทำอย่างอื่นค่ะ เป็นคนง่ายเกินไปจนบางที หอบท้องหิวอยู่ครึ่งค่อนวันค่ะ ฝั่งนี้เป็นที่จอดรถของคนที่มาเที่ยวแบบวันเดียวไปกลับนะคะ ส่วนคนที่มาพัก คุณต้องเอารถคุณไปจอดหน้าโรงแรมเท่านั้นนะคะ เราเดินมาไกลอยู่นะคะ จากที่พักฝั่งนี้ก็จะเป็นกระเช้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่สามารถนั่งขึ้นไปเล่นสโนว์บอร์ดค่ะ ฝั่งนี้เขาก็ยังไม่เปิดให้บริการนะคะ เขากำลังจัดเตรียมลานสโนว์ค่ะ มีหลายคนมาถ่ายรูปแถวนี้ บางคนก็เดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆ ไปชมวิวบนเขาค่ะ แต่วิเดินไปไม่ไหวค่ะ สงสารลูกอากาศเย็นมากเลยค่ะ วิเดินกลับไปร้านขายของไปซื้อของกลับห้องดีกว่าค่ะ วิเอาวิวสวยๆ บริเวณรอบๆ ห้องพักมาฝากทุกคนนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ มาดูวิวหิมะสวยๆ กับวิกันค่ะทุกคน เห็นเขาลูกโน้นไหมคะ นั่นล่ะค่ะที่เราไปมาเมื่อกี้ แต่เอาจริงๆ ใกล้ๆ ห้องพักวิก็มีกระเช้าให้นั่งเหมือนกันนะคะ มีลานเล็กๆ ให้เด็กๆ เล่นหิมะเหมือนกันค่ะ ไปเดินมาจนขาลาก ในที่สุดร้านอาหารก็เปิดสักทีค่ะทุกคน โรงแรมที่วิพักมีบาร์มีร้านอาหารด้วยนะคะทุกคน อยู่ด้านล่างของห้องพักวิเองค่ะ วิเจอพี่คนไทยด้วยนะคะ หลายๆ คนบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ ว่าที่นี่หาของกินยากมาก วิโชคดีมากเลยค่ะ ที่ได้พักโรงแรมนี้
ราคา 400 กว่าต่อวันค่ะ
กินที่นี่ ดื่มที่นี่ เมาที่นี่ หลับที่นี่ค่ะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ ไม่ต้องเดินตากลมหนาวออกไปข้างนอกนะคะ แถมที่นี่เขายังมีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ แต่อย่าคาดหวังกับอาหารเช้านะคะทุกคน กาแฟนมขนมปังคอนเฟกอาหารเบสิกของคนออสซี่เลยค่ะ วิไม่ได้ถ่ายบรรยากาศช่วงเช้านะคะ คนเยอะมากค่ะ อีกอย่างมีเด็กเยอะด้วย วิก็เกรงใจเขา เราเติมพลังเสร็จแล้ว เราก็จะพาอาทิน่ามาเล่นหิมะกันนะคะ วิไม่ได้ถ่ายทุกจุดให้ดูนะคะ วิพาอาทิน่าเล่นตั้งแต่หน้าโรงแรม จนจะมาถึงลานข้างล่างเลยค่ะ อาทิน่าไม่มีเหนื่อยนะคะ คนที่เหนื่อยก็คือพ่อค่ะ เด็กๆหลายคนนะคะ ก็จะเล่นตามจุดต่างๆค่ะ เพราะว่าตามลานเขาก็มีสถานที่ให้เล่นเหมือนกันนะคะ แต่เด็กส่วนมากจะชอบสไลด์ตัวเองลงไปข้างล่างค่ะ อย่างน้องๆกลุ่มนี้มาเล่นกันเองสองพี่น้องนะคะ น่าสนุกดีค่ะ ถาดสโนว์ที่พ่อบ้านถือเราต้องซื้อขึ้นไปเองนะคะ บนเขาไม่มีขายนะคะ ถ้าเราเจอร้านขายด้านล่าง ให้รีบซื้อติดรถมาเลยนะคะ เอามาไว้ให้เด็กๆนั่งเล่นสไลด์นะคะ เล่นกันมาทั้งวันก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน ถ้ามีโอกาสวิก็อยากกลับมาเที่ยวที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วิชอบบรรยากาศที่นี่มากเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน